ไก่ตาบอดเอามาทำสายได้ไหม ผมบอกเลยว่าได้ครับ สวัสดีครับพี่น้องและ FC ที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะเอามาบอกเพื่อนๆมาบอกน้องๆเพื่อเป็นความรู้ให้กับน้องๆและเพื่อนๆทุกคนนะครับนะ ไก่ตาบอดนะครับเอามาทำสายพันธุ์ได้ไหมเอามาผสมพันธุ์กับตัวเมีย นะครับแล้วลูกออกมาจะตาบอดไหมนะครับ อันนี้นะครับผมพูดเลยว่าไม่เกี่ยวกันนะครับ นะ การที่เราจะเอาไปนวมเอาไป เข้าบ่อนเข้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ยามมันพลาดขึ้นมานะฮะยามมันพลาดขึ้นมามันโดนตาได้ทุกเมื่อ นะครับโดนตาได้ทุกเมื่อ นะครับ เพียงแต่ว่าเราดูด้วยว่าไก่ของเราอะ คิ้วหนาไหมนะครับ นะครับคิ้วเขาหนาไหม นะ ถ้าคิ้วหนา นะครับไม่ต้องห่วงเลยว่าตาเขาจะบอดนะครับ นะ ก็มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์แต่ว่ามีสิทธิ์น้อยมากนะครับส่วนมากแล้วเขาจะหา คิ้วหนา นะครับคิ้วหนาคือบังตาได้นะครับ เราเอามาทำเหล่าเอามาทำสายพันธุ์ ได้นะครับได้ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ นะ ถ้าเป็นพวกอย่างคิ้วบางนะครับพวกคิ้วบาง เราไม่ควรที่จะเอามา ทำสายพันธุ์ นะครับเราหาดูคิ้วที่มันหนาถึงจะเป็นตาบอดก็จริง นะครับ ให้ดูคิ้วหนาเข้าไว้นะครับ แล้วการที่เราจะเอามาทำเราต้องดูด้วยว่า ลำเกล็ดลำแข้งหรือตัว นะครับแม้แต่ รูปร่างหน้าตา นะให้สวยนะครับนะให้สวย แล้วอีกอย่างหนึ่ง แม่พันธุ์ด้วยต้องเกี่ยวกับแม่พันธุ์ด้วยนะครับ แม่พันธุ์คือสายพันธุ์ไหนเหล่าไหนนะครับที่จะเอามาผสมเข้ากับ สายพันธุ์ของเราหรือเจ้าโต้งนะที่จะเอามาทำสาย นะครับถึงจะตาบอดก็จริงนะครับแต่ลูกออกมาใช้ได้นะฮะใช้ได้ นะครับ แต่ว่าแต่ละคอกที่ออกมานะมันไม่ใช่ว่ามันจะเก่งทุกตัวนะครับไม่เก่งนะ ไม่เก่งทุกตัวนะ จะเก่งเป็นบางตัวอย่างคอกหนึ่ง6ตัว7ตัวตัวผู้4ตัว5ตัว นะครับไม่ใช่เก่งหมดทุกตัวนะครับ นะ ถ้าเก่งหมดทุกตัวนะฮะ มันก็ดีนะครับมันก็ดีแต่ที่เก่งจริงๆอ่ะมันบางทีคอกหนึ่งมันไม่มีตัวเก่งก็มีนะครับ นะมันอยู่ที่ดวงด้วยว่าเราจะได้ไก่เก่ง มาแบบไหนนะครับ คือไก่เก่งอ่ะมันไม่เลือกที่เกิดอยู่แล้วนะครับมันเลือกที่เกิดที่ว่าพ่อพันธุ์เหล่าดีๆหรือแม่พันธุ์เหล่าดีๆเอามาผสมพันธุ์กันมันก็จะได้ไก่เก่ง นะฮะนะ ก็เอามาบอกเพื่อนๆนะครับผมก็จะบอกเพื่อนๆเลยว่า ไก่ตาบอดเอามาทำสายได้นะครับ ได้ นะ ก็เอามาบอกเพื่อนๆมาบอกน้องๆคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วจะนำคลิปดีๆมีสาระเอามาบอกเพื่อนๆเอามาบอกน้องๆอีกเช่นเคย นะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ